ฮัลโหลสวัสดีครับ เรามาในวัดเอ่อ ฉะเชิงเทรานะครับ เรามาจังหวัดฉะเชิงเทรามาวัด มาไหว้พระปลดหนี้กันนะครับ เรามาขอพร ไปครับ ไปครับ ไป นี่เราก็จะเดิน เอ่อ ให้ครบสามรอบนะครับ แต่เราได้เสียบเต็มตีไปเรียบร้อยแล้วล่ะ เอาละครับ เดี๋ยวจะครบรอบสามรอบนะครับ เดี๋ยวแวะดูนี่ก่อนนะ ต้นอะไรเอ่ย
รอจับไข่ แถวยาวมาก
ไปเราเดินไปก่อน นะครับ นี่ดู องค์ใหญ่มากนะครับ องค์ใหญ่จริง ตรงนี้คือตลาดสดนะครับ ตลาดที่ขายของให้ประชาชนที่มา เอ่อไหว้พระปลดหนี้กันนะครับ ครบสามแล้วนะครับ เราก็เดินมาครบสามรอบแล้ว นะครับ ขอให้ลูกสมปรารถนาที่ลูกขอได้เถอะสาธุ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 
แต่ถึงแบบ
อ่ะ เราจะลงแล้วนะครับ
เก็บได้แต่กูยืมไม่ได้ กูจับได้ เดี๋ยวใช้ตังค์นี้ไปจ่ายจ้ะ เก็บไม่หมด
อะไรเราก็มาใส่รองเท้านะครับ จะจับเจ้าไหน เจ้าผู้ชายนู่นแล้วกัน เอาลูกโป่งเปล่า <laughs> อ้าวไม่เอาไป ไป โอเคนะครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยเรา ขอ ปิดการบันทึกนะครับผม